สวัสดีครับฟังข่าวกีฬาเช้านี้กันนะครับไปเริ่มที่พรีเมียร์ลีกคู่ร้อนแรงเมื่อคืนนี้นะครับจากการที่แบรนด์เลโนโกของอาร์เซนอลเล่นไม่จบนะครับ ก็นีมอเปนะครับยิงประตูชัย5นาที หลังจากต่อเวลานะครับให้ไบรตันชนะอาร์เซนอล2-1นะครับ ส่วนมอเปนั้นยิงประตูที่9ของฤดูกาลนี้และก็เป็นชัยชนะนัดแรกในลีกของไบรตันใน ปี 2020 ด้วยนะครับแต่อย่างที่ทราบกันก็คือก็มีประเด็นอยู่ในเรื่องค่าที่ลงมาของ แบรนด์เลโน่นะครับหลังจากไป challenge กับมาเปนะครับแล้วก็แบรนด์เลโน่ก็มั่นใจนะครับว่าตอนที่ถูกหาไว้นี่ด่ามาเปแน่นอนนะครับ 100% แต่คำไหนนี่ผมเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันคู่อื่นนะครับ วัตฟอร์ดเสมอเลสเตอร์ 1-1 อันนี้ก็สนุกนะครับเลสเตอร์ยิงประตูนาที 90 วัตฟอร์ดตีเสมอนาที 90+3 นะครับเวสต์แฮมแพ้วูฟส์ 0-2 บอร์นมัธแพ้พาเลซ 0-2 มันอีก2คู่หลังนี้ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับ ทีมที่ ลุ้นฟุตบอลยุโรปเท่าไหร่ครับบี้กันสนุกเลยทีเดียว ก็วูฟที่ชนะเวสต์แฮมเมื่อคืนนี้นะครับสถิติก็คือราอูล คิมิเนสแล้วก็ในส่วนของ เนโต้นะครับยิงประตูได้ราอูล คิมิเนสสร้างสถิติเป็นนักเตะวูฟยิงประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล เดียวด้วยนะครับ ก็ประตูที่เขายิงได้เป็นประตูที่14ของฤดูกาลนะครับ ไบเยิร์นมิวนิกชนะไฟรบวร์ก 3-1 นะครับเลวานดอฟสกี้ยิง2ประตูเมื่อคืนนี้ในครึ่งแรกนะครับ ก็ ดอร์ทมุนด์ก็ชนะในส่วนของไลป์ซิก 2-0 ทำให้ดอร์ทมุนด์ได้รองแชมป์ไปนะครับ ผลคู่อื่นนะครับโคโลนเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 ไมนซ์ชนะเบรเมน 3-1 ชาลเก้แพ้โบกบวก 1-4 สม่ำเสมอนะครับดูเซนดอร์ฟเสมอเอาส์บวก 1-1 แฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะเลเวอร์คูเซ่น 2-0 และ พาเดบอร์นแพ้กลัดบัก 1-3 ฮอฟเฟนไฮม์ชนะ ยูเนียนเบอร์ลิน 4-0 นะครับ เดี๋ยวในส่วนของตารางบุนเดสลีกาเดี๋ยวจะยกไปพูดถึงวันนี้แหละนะครับเพราะว่าจะได้ เตรียมพร้อมสำหรับการหนีตกชั้นในสัปดาห์หน้านะครับ อาเดอีเวนต์นะครับรายการของโนวัคโยโควิชก็กลับมาสัปดาห์นี้ที่โครเอเชียนะครับที่โยโควิชชนะเพชรยาคริสตินนะครับ 4-3 ไทเบรก 7-3 และ 4-1 นะครับก่อนที่จะชนะบอนาโคลิชจากโครเอเชีย 4-1 4-3 ไทเบรก 7-1 ครับ นักเทนนิสคนอื่นๆนะครับอย่างเช่นอเล็กซานเดอร์สเวเรฟกับมารินซิลิชก็แพ้เกมแรกทั้งคู่นะครับกับดานิโลเปโตรวิชกับอังเดรลูเบรฟตามลำดับนะครับก่อนที่สเวเรฟจะชนะซิลิชไปได้ 4-3 0-4 แล้วก็ 4-3 ไทเบรก 7-1 นะครับ ก็เดี๋ยว รอดูผลวันนี้กันอีกทีว่าใครจะได้แชมป์ในสนามนี้ไปนะครับมาชาเฟมอตาซานักคริกเก็ตของบังกลาเทศกัปตันทีมชาตินะครับติดโคโรนาไวรัส สำหรับมอตาซาอายุ36ปีนั้นเป็นสมาชิกของ รัฐสภาของบังกลาเทศด้วยนะครับทำไปได้390 wicket ใน310เกมนะครับตั้งแต่เริ่มเล่นทีมชาติเมื่อปี 2001 สำหรับนักคริกเก็ตที่ติดอีกนะครับคือมือโยนสปินนะครับนาสมูอิสลามอายุ28ปีและมือตีนาฟิสอิกบาลอายุ34ปีนะครับ บังกลาเทศมีเคสโคโรนาไวรัสอย่างมากกว่า 100,000 เคสนะครับมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,400 คน ที่ BBC มีการทำสกู๊ปในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับ เกี่ยวกับการกลับมาแข่งขันเมื่อวานนี้ซึ่งก็เปลี่ยนไปเยอะ เอากันตรงๆนะครับ แล้วก็ BBC ถ่ายพรีเมียร์ลีกด้วยเมื่อคืนนี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับบอร์นมัธกับคริสตัลพาเลซก็ไปดูในเว็บไซต์ของ BBC นะครับแต่สนุกแน่นอน ที่สหรัฐอเมริกานะครับการแข่งขัน การแข่งม้า Belmont Stakes นะครับการแข่งม้ารายการใหญ่ผู้ชนะในปีนี้เป็นม้าจากนิวยอร์กชื่อว่า Tiz the Law นะครับ ส่วนเทรนเนอร์นะครับอายุ82ปีแล้วชื่อว่าบาร์เคลย์แท็กนะครับเขาก็ดีใจมาให้เดียวอายุ3ม้าอายุ3ขวบนะครับ ซึ่ง Tiz the Law นั้นเป็นม้าจากนิวยอร์ก ตัวแรกที่ชนะ รายการนี้ตั้งแต่ Forester เมื่อปี 2425 ทีเดียวนะครับ NFLPA สมาคมผู้เล่นของ NFL นั้นขอให้ผู้เล่นไม่ฝึกซ้อมด้วยกันก่อนเนื่องจากปัญหาเรื่องโคโรนาไวรัสที่แรงขึ้นนะครับ ดร.ทอม เมเยอร์กล่าวเมื่อวันเสาร์นะครับว่า NFLPA กำลังวางแผนเรื่องนโยบายเรื่องความปลอดภัยในแคมป์ฝึกซ้อมใหม่อยู่นะครับ ซึ่งน่าจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ที่ Washington Redskins นะครับได้ retire หมายเลข 49 ให้กับ ผู้เล่นในหอเกียรติยศนะครับ ชื่อบ๊อบบี้มิเชลนะครับเป็นผู้เล่นผิวดำคนแรกนะครับที่หมายเลข เสื้อเขาจะ retire ให้นะครับแต่เป็นคนที่2ทีมนะครับต่อจากตำนาน quarterback แซมมี่เบลนะครับ quarterback ในยุค สงครามโลกครั้งที่2นะครับ ก็ ในส่วนของ Washington Redskins อันหนึ่งเบอร์ 33 นะครับของแซมมี่เบล ก็เป็นเบอร์ที่ไทยเบอร์ 49 นะครับของบ๊อบบี้มิเชลบ๊อบบี้มิเชลเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 5 เมษายน นะครับ เขามีส่วนที่ได้ไปร่วมกับสมาคมโรคลูคีเมียแห่งชาตินะครับแล้วก็องค์การเกี่ยวกับ food bank อีกด้วยนะครับทำให้แล้วก็ Washington Redskins พร้อมจะ retire เบอร์เสื้อในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับ สำหรับออสเตรเลียนะครับเมื่อวาน ออสเตรเลียนฟุตบอลมาดูผลสั้นๆกันนะครับมีทั้งหมด4คู่เมื่อวานนี้เมื่อวานผมก็ดันพูดไปแค่3คู่ที่เมลเบิร์นคริกเก็ตกราวด์ที่มาเวลสเตเดียมก่อนนะครับ ในส่วนของซิดนีย์บุกชนะนอร์ทเมลเบิร์น 71-60 นะครับที่เมลเบิร์นคริกเก็ตกราวด์คอลลิงวูดชนะเซนต์คิลดา 81-37 ที่แกบบ้านะครับบริสเบนชนะเวสต์โคสต์ 74-44 ที่จีลองนะครับจีลองแพ้คาร์ลตัน 77-79 สนุกนะครับคู่สุดท้าย วันนี้เที่ยง 5 นาทีนะครับ ที่โกโคสทั้ง2คู่เลยโกโคสเจอกับแอเดเลดนะครับและก็ในส่วนของ 5:10 น.เป็นฟรีแมนเทิลเจอกับพอร์ตอเดเลดนะครับ ก็ คู่เอเซนอลกับเบเบิร์นไม่ได้เล่นนะครับมีผู้เล่นติดโคโรนาไวรัสนะครับเกมเลื่อนออกไปก่อน วิจารณ์สั้นๆคู่แรกนี่น่าจะสนุกนะครับส่วนคู่หลังพอร์ตนี่ได้เปรียบอยู่จากการที่พอร์ตนี่ได้ถล่มอเดเลดเละเลยนะครับในเกมดาร์บี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรักบี้ลีกนะครับโกโคสแพ้เซนต์จอร์จ 8-20 นะครับเวสต์ไทเกอร์สชนะ คาวบอย 36-20 ซิดนีย์ชนะพารามัตตา 24-10 พารามัตตาแพ้เกมแรกในฤดูกาลนะครับ วันนี้นะครับแคนเบราเรเดอร์สเจอกับแมนลี่วาริงกานะครับตอน บ่ายโมง 5 นาทีแล้วก็โคนูล่าชาร์คส์เจอกับบูลด็อกส์ 3:30 น.นะครับคู่แรกเนี่ยแคนเบราชนะ4แพ้1นะครับแมนลี่วาริงตันชนะ3แพ้2นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับทั้ง2ทีมชนะ1แพ้4คู่แรกก็ดูน่าสนใจกว่านะครับอ่ะไปดูผลฟุตบอลลีกที่เหลือกันบ้างนะครับ อังกฤษกับเยอรมนีผู้รับอังกฤษลีกรองกันนะครับแชมเปี้ยนชิพฟูลแลมแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-2 โบโรแพ้สวอนซี 0-3 มินวอลแพ้ดาร์บี้ 2-3 แบล็กเบิร์นชนะบริสตอล 3-1 ฮัดเดอร์สฟิลด์แพ้วีแกน 0-2 เฮาแพ้ชาลตัน 0-1 ลูตันเสมอเปรสตัน 1-1 ควีนส์ปาร์คแพ้บาร์นสลีย์ 0-1 เรดดิ้งเสมอสโต๊ก 1-1 เวนส์เดย์เสมอฟอเรสต์ 1-1 แล้วก็เวสต์บรอมครับเสมอเวอร์มิงแฮม 0-0 วันนี้น่าสนใจนะครับในส่วนของฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพลีดส์เจอกับคาร์ดิฟถ้าชนะ ลีดส์ก็จะนำ3คะแนนนะครับตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่แต่ลีดส์ยังไม่ได้เตะลาลิก้านะครับ เอสปันยอลแพ้เลบันเต้ 1-3 บิลเบาชนะเบติส 1-0 เกตาเฟ่เสมอเอบา 1-1 แอตมาดริดชนะบายาโดลิด 1-0 เซเรียอานะครับโตริโนเสมอปาม่า 1-1 เบโรนาชนะคันกายาลี่ 2-1 นะครับ ก็ หมดแล้วนะครับในส่วนที่ลีกสำคัญสำคัญ แชมเปี้ยนชิพคืนนี้นะครับมีคาร์ดิฟกับลีดส์ยูไนเต็ดเวลาดี 18 นาฬิกานะครับก็ไปหาดูเอาสนุก แล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลสั้นๆวันนี้นะครับไปที่ พรีเมียร์ลีกกันก่อนเลยนะครับ เวลา 2 ทุ่มนิวคาสเซิลกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้น่าจะเป็นทีมเยือนที่มาเก็บ3แต้มไปได้นะครับชนะลูกหนึ่งประมาณ แล้วก็ 4 ทุ่ม 15 วิลล่าเชลซีก็ยังมองทีม เยือนน่าจะชนะสบายๆนะครับ2ลูก ได้เม็ด3เลยอะ เอเวอร์ตันลิเวอร์พูลตี 1นะครับดาร์บี้แมตช์คู่นี้ก็ไม่อยากเกินไปครับน่าจะเป็นลิเวอร์พูลชนะ2ลูกนะครับ แล้วริชาร์ลิสันมาเจิมแล้วนะครับว่า เขาเลี้ยงผ่านฟานไดได้แน่นอนเกมคืนนี้ก็ไม่อาจจะผ่านฟานไดได้นะครับถ้าเจอตัวเองอย่างนั้นโอเคเกมเซเรียอานะครับเที่ยงคืนครึ่งอตาลันต้ากับซาซูโอโลคู่นี้มองอตาลันต้าน่าจะชนะแบบไม่ยากเย็นนะครับ มองเม็ด3ไม่ได้เลยนะครับ3คิดว่าชนะ3ลูกนะครับอินเตอร์กับซามโดเรียตี 2:45 ก็วันวันอินเตอร์นะครับวันจะดีก็ดีวันจะไม่ดีก็ไม่ดีนะครับ แต่เกมนี้คิดว่าชนะแล้วกันอะเบียดเบียนลูกหนึ่งนะครับแต่คิดว่าทั้ง2ทีมยิงได้อะ ลาลิก้ากันบ้างนะครับเซลตาบีโก้กับอาราเบสตอน 1 ทุ่มนะครับคู่นี้ก็มองว่าเซลตาน่าจะชนะไปได้นะครับลูกหนึ่งบาเลนเซียโอซาซูน่าตอนเที่ยงคืนครึ่งคู่นี้ก็ยังมองทีมเจ้าบ้านอยู่นะครับ2ลูกเลยอ่ะแล้วก็โซเซดากับเรอัลมาดริดตอนตี 3ยังมองทีม เยือนเรอัลมาดริดน่าจะชนะไปได้2ลูกดังนั้นก็น่าจะยังแซงบาร์เซโลนาไม่ได้นะครับ อื่นๆนะครับโปรตุเกสมีกิลบิเซนเต้กับอาเบสตอนตี 3นะครับเดนมาร์กมีซิเคอร์บอกกับซอนเยกิเคนะครับ ทุ่มหนึ่งเอฟสเบิร์กกับโฮโบร3ทุ่มบรอนบี้โคเปนเฮเกนดาร์บี้แมตช์นะครับ5ทุ่มแล้วก็มิทิลันกับอาฮุสนะครับ ตอนตี 1แล้วก็ที่กรีซนะครับ อาร์เซริอัสทิโปลิสกับอัตโรมิออสเล่นกัน 5 ทุ่ม 15ซันทีกับพานเนโตลิคอสเล่นกัน 5 ทุ่มครึ่งที่สำคัญดาร์บี้แมตช์ครับโอลิมเปียกอสกับพานาธิไนกอสตี 1 ครึ่งนะครับรัสเซีย อูฟากับทัมบอฟ1ทุ่มโลโคโมทีกับโอเดนเบิร์ก3ทุ่มครึ่งคลาสโซนากับดินาโมมอสโกตอนเที่ยงคืนนะครับ ตุรกีนะครับคาซิมปาซ่ากับเฟเนบาเช่ตอน 4 ทุ่มครึ่งตี 1ครับมีคอนยาสปอร์กับซิวาสปอร์และกาลาตาซารายกับกาเซนเตปนะครับยุโรปมีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ